ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา เยี่ยมชมการทำงานของรถดำนานะครับ ของคูโบต้านะครับรุ่นเก่ากึกรุ่นคุณปู่เลยนะฮะ เอส พี ยู หกแปด ซี นะครับรถรุ่นหกแถวนะครับรุ่นแรกของเมืองไทย ขับโดยพ่อตาของผมครับพ่อสำราญนะครับ พ่อเฒ่าขับรถดำนาครับวันนี้ครับพี่น้องครับ นะครับ ส่งสียากกว่าหรือสีง่ายกว่าขับรถไถบ่รู้ครับ รถไถมีเกียร์หลายกว่าได้ผมผมว่านะ กำลังใช้สมาธิครับพ่อตาผม นะผมก็ขับมาทั้งหมด สี่ห้าหกหกไร่เจ็ดไร่แล้วครับอันนี้ อ่าพอสำราญก็ทำการขับได้คล่องขึ้นแล้วนะฮะ รถดำนาที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็นรถดำนา นะครับของคูโบต้านะครับยี่ห้อคูโบต้านะครับรุ่น เอส พี ยู หกแปด ซี นะครับเป็นรถรุ่นคุณปู่เลยนะฮะอายุสิบปีสิบ สิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ เป็นรถรุ่นแรกที่นำเข้ามาเมืองไทยนะครับยกมาทั้งคันเลยนะครับยกผ่านเรือมานะครับ แต่ว่าชั่วโมงการทำงานเขาค่อนข้างน้อยนะฮะเป็นรถเก่าเก็บรถจอดนะครับ ผลการทำงานก็อย่างที่เห็นครับ มีอยู่แถวหนึ่งที่มีปัญหานะครับนะครับอย่างเงี้ยแถวเนี้ยครับมีปัญหา ปักได้ไม่ดีไม่ลงนะครับ ก็ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อะไรเรามี พร้อมสั่งนะครับ อะไรศูนย์คูโบต้า อ่า ยกหางนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเลี้ยว นี่คือพ่อสำราญนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอดอนจานนะครับ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขาว่าเป็นบ้าตัวครับพี่น้องครับ ผีบ้ามาดำนาเอารถดำมาสั้น หอยก็กินเบิดแล้วมาสั้น <laughs> กล้าน้อยๆยังสี่มันสิใหญ่บ่เพื่อนว่า อ่า ก็ลองเบิงครับก็ลองเบิง <laughs> อ่าอันนี้คือผลงานนะครับ อันนี้คือผลงานการปักดำนะครับจะมี จะมีแถวที่นี้ครับแถวที่ ที่ห้านะครับ นะครับที่ปักดำไม่ค่อยดี ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงนะครับ เท่าที่สืบถามข้อมูลก็น่าจะเป็นที่ลูกยางรองกระเดื่องนะครับนะครับตรงนี้ครับแถวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลงบ้างไม่ลงบ้าง <laughs> ไม่ลงไม่ลงไม่ลงลงบ้าง <laughs> มีอยู่แถวนึงที่มีปัญหานะครับ ก็ ถ้าเปลี่ยนยกชุดก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับราคาอะไหล่ เป็นรถรุ่นเก่าเนาะ ใช้อะไหล่ของรุ่น เอส พี พี นะครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับก็รอซ่อมไป นะครับรอซ่อมรอเปลี่ยนนะครับ ประเด็นคือเราจะต้องเตรียมดินให้มีความเหมาะสมเนาะนะครับดินสภาพดินในนาเราจะต้องเตรียมให้ละเอียดนะครับต้องปั่นให้เรียบผมใช้ขลุบหมุนนะครับสำหรับตีนาตมปั่นโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ทำการขังน้ำไว้ น้ำนี้จะปล่อยวันที่จะดำนะครับปล่อยก่อนที่จะดำประมาณหนึ่งคืน นะครับเพราะว่าให้ดินเขามีความเหลวนิดนึงเวลาดำลงไปแล้วมันจะจูบกับโคนต้นกล้าได้ง่ายนะครับมันก็จะกกรากได้รากจะไม่ลอยนะครับ และไม่โดนแดดนะครับ เดี๋ยวไปดูพ่อตาผมเก็บ เก็บหัวงานครับ ขวาหน่อยขวาหน่อย อันนี้คือการเก็บขอบหัวงานนะครับ เก็บหัวแปลง ขวาขวาขวา เอ่อเราจะไม่ปลูกชิด ไม่ปลูกชิดคันนามากเกินไปนะครับเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการแล้วก็การเก็บเกี่ยวนะครับ เขาก็จะมีไม้ไม้อยู่ด้านหน้าให้อยู่ครับว่า ระยะควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือต้องไม่ให้กระดานตรงนี้เหล็กขาวตรงนี้ชนคันนาครับถ้าชนคันนานี่คือกระดานเรามีปัญหานะครับ นะครับมันก็จะวุ่นวาย อันนี้คือมือใหม่เก็บหัวงานนะครับ <laughs> มือใหม่ทั้งพ่อตาทั้งลูกเขยนะครับ เออหัดใช้รถดำนานะครับคันนี้เป็นคันที่สองนะครับ <laughs> คันแรกนี่พังไปแล้วนะครับอายุสิ้นอายุไขไปแล้วอันนี้เป็นคันอีกคันหนึ่งคันใหม่นะครับ คันใหม่แต่เก่าคนอื่นครับ ไม่มีปัญญาซื้อคันใหม่ครับแพงเกินซื้อมือสอง <laughs> อ่าพ่อตาผมขับรถไถเก่งอยู่แล้วนะครับรถดำนาจิ๊บจิ๊บ ภาษาครับภาษาพอเทาว่าภาษา <laughs> อันนี้เก็บไปกลับนะครับหัวงานเก็บไปกลับ อายาวไป อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับคูโบต้ารุ่นเก่าไม่มีระบบมอนโลนะครับที่แผงจะอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้คือถ้าไปเหยียบโนนตกหลุมมันก็จะนะครับ ยกขึ้นยกลงตามโนนตามหลุมนะครับ